ตัวนี้เป็น Akrapovic TR2 นะครับ ผมเปลี่ยนมา ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนท่อมาแล้วนะครับ ผมต้องให้พี่เขาเจาะให้ด้วยนะครับรูเซนเซอร์ เหมือนคอท่อมันไม่สุด มันจะมีลมร้อนออกนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากครับ ดูท้องฟ้าสิ เนี่ย โหตรงนี้ฝนตกมากอะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Biw Apirak นะครับ วันนี้ ก็บรรยากาศคือแบบ ฟ้าแบบมืดมาเลย แต่ว่าบรรยากาศน่าขับรถมากนะ เวลา4 โมงกว่านะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปนะครับ วันนี้คือทำคลิป แบบ เล่าว่าความรู้สึกหลังที่เปลี่ยนท่อมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากเปลี่ยนท่อ Akrapovic ตัวนี้เป็น Akrapovic TR2 นะครับ ผมเปลี่ยนมา ถึงเดือนยังก็น่าจะถึงแล้วมั้ง ไม่ก็เกือบถึงเดือนแล้วครับ ก็น่าจะเกือบถึงเดือนแล้ว ไม่ก็ถึงเดือนแล้ว ผมก็เลยจะมา เล่าให้ฟังว่า ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนท่อมาแล้วนะครับ เป็น ตัวนี้อย่างที่บอกในคลิปตอนที่ผมเปลี่ยนนะว่าผมซื้อมือสองมา ตอนแรกมันเป็นน่าจะเป็นปีเป็นรถปี ของผมที่ซื้อต่อจากพี่เขานะรถพี่เขาน่าจะปีเก่ากว่านั้นอะ ไม่ก็พี่เขาไปเอาจาก คันเก่ามามั้งเพราะว่ามันเป็น เหมือนท่อใบเก่าอะเพราะมันไม่มีรูเซ็นเซอร์นะครับ ผมต้องให้พี่เขาเจาะให้ด้วยนะครับรูเซ็นเซอร์ ก็น่าจะเป็นปีเก่านะครับ ก็ พอใส่แล้วนะครับ ก็อย่างที่คลิปบอกเลยว่าตอนใส่เนี่ยมัน แบบเหมือนคอท่อมันไม่สุด นะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเกิดปัญหาอะไร นึกว่าแบบใส่ไม่ได้แต่จริงๆก็พี่เขาบอกว่ามันใส่ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่า ก็เหมือนจะปีเก่ากว่าปีใหม่กว่าของผมเป็นปีใหม่กว่ามั้งมันเลยแบบคอท่อน่าจะยาวกว่า แต่มันก็ไม่มีปัญหานะในการใช้แค่มันจะมีลมออกนิดๆหน่อยๆนะครับ ลมออกจากคอท่อนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่มีผลอะไรแต่ว่าตอนที่เขาเรียก ตอนที่เราแบบ เวลารถติดหรือว่าพวกอะไรอ่ะ เราต้องเอาขาลงใช่ไหมมันจะมีผลตอนนั้นคือมันจะมีลมร้อนออกนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากครับ มันก็ยังพอทนได้อยู่ โอ้โหดูท้องฟ้าสิ โคตรน่ากลัวนะครับท้องฟ้าคือมืดมาเลยอ่ะ โคตรน่ากลัวแต่ว่าน่าขับรถอ่ะ น่าขับรถน่านอน ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับบรรยากาศฝนตก จะบอกว่าน่านอนก็น่านอนน่าเที่ยวก็น่าเที่ยวคือทุกอย่างอ่ะ ท้องฟ้ากำลังครึ้มๆน่านอนน่าเที่ยว นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการรู้สึก สำหรับความรู้สึกที่เปลี่ยนมา ก็น่าจะตีไปเป็น1เดือนเลยแล้วกันนะครับว่า1เดือนมันเป็นยังไงบ้าง1เดือนมานี้นะครับก็ <coughs> นี่ฝน รินแล้วครับ โดนแน่ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่รินนะ แบบ เพราะว่าแถวบ้านผมมันก็แค่ครึ้มๆมาเฉยๆอะ แต่ว่ามานี่คือ ดูฝั่งนู้นนี่มืดเลยเราจะขี่ไปฝั่งนั้นนะครับ คือถนนที่ผมใช้ก็จะเป็นเส้นเดิมๆนะครับเพราะว่า จะขี่ไปเรื่อย มันก็ไม่คุ้นชินทางแล้วก็มันอะไรต่างๆนะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนท่อมานะสำหรับผมนะครับ ขับดีขึ้น คือขับแบบ ยังไงอะ บิดแล้วก็เวลาเร่งคันเร่งแบบบิดอะมันจะแบบ มันไม่ทันใจเหมือน ท่อเดิมนะแต่ว่ามันจะขับดีอะ ยังไงอะมันไหลปลายอะนะแต่ว่าผมก็ขี่ประมาณ100 110แค่นี้นะครับไม่ได้ขี่อะไร รวดเร็วเลยนะครับ ดูท้องฟ้าสิ เนี่ย หนักเลยนะครับผมจะอ้อมไปแบบด่วนๆเลยนะ ก็จะเล่าไปด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็หลังจากเปลี่ยนมานะครับผมรู้สึกว่ามันบิดแล้วถ้าแบบต้นๆเลยคือถ้าเพิ่งออกตัวเลยมันจะแบบ ไม่ ยังไงมันไม่พุ่งอ่ะมันไม่พุ่งเหมือนท่อเดิมอ่ะ เข้าใจปะ คือมันไม่พุ่งเหมือนท่อเดิมครับแต่ว่า พอขับมาแล้วอ่ะ อย่างเนี้ยระยะ60-80แบบนี้ถ้าเราจะบิดเพื่อกระแทกคันเร่งไปเลยอ่ะ มันจะพุ่งมันจะเร็ว มันจะมารู้สึกว่ามันปื๊ดปื๊ดมาเลยอ่ะ อีกอย่างก็คือเสียงนะครับมันมีเสียงแล้วมันก็บิดมันกว่าเดิม พอมีเสียงแล้วมันก็บิดแล้วก็มันมันกว่าเดิมมัน อะไรกว่าเดิมนะครับ ฝนเริ่มมาแล้ว ก็ โหดูท้องฟ้าสิ ฝนเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ ต่อครับก็นอกเรื่องมา พอสมควร คือตอนบิดอะคือแบบถ้าเรามีความเร็วที่คงที่มันจะแบบ ไม่อันนี้เลยนะคือ มันจะไม่อืดเลยนะเวลา ถ้ามีความเร็วคงที่แล้วคือ60-80แบบนี้แล้วเราบิดเพื่อพุ่งเพื่อกระแทกไปเนี่ยมันจะไม่อืดเลยมันจะแบบ มันจะเร็วทันใจเราอยู่นะ แล้วความเร็วไหลปลายคือสำหรับผมนะผมบิดแป๊บเดียวมันขึ้น100อ่ะ ผมขับในกรุงเทพนะ ผมบิดแป๊บเดียวเลยมันขึ้นที่100ยังไม่ทันมองอะไรเลยมันขึ้น100อ่ะ เนี่ย ดูว่ารอบนะครับมันขึ้นเร็วมากเลยผมรู้สึกว่ามันขึ้นเร็วกว่าท่อเดิมนะครับ แต่ว่าเรื่องความประหยัดน้ำมันสำหรับผมหรอสำหรับผมคือ ไม่ประหยัดเท่าท่อเดิมเลย ท่อเดิมผมรู้สึกว่า ประหยัดกว่าเยอะเลย แต่คือก็ต้องขี่ทางไกลอ่ะนะ เพราะว่าผมขับไป ผมมาอยู่นี่นะผมยังไม่ได้ขับไปไหนไกลๆเลย มีแต่ขับไปอยู่กรุงเทพ ขับไปในกรุงเทพนะครับแถวพวกสาทรก็ห่างจากบ้านผมเกือบ40 โลก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ แล้วก็ขับมาแถวนี้ก็ น่าจะ 10-20 โลนะครับมันก็ไม่ได้ไกลอะไรมาก ผมก็เลยไม่ได้ค่อยได้ขับไป ไกลเท่าไหร่ นะครับ มันก็เลยแบบผมรู้สึกว่ามันกินน้ำมัน เนี่ยอย่างผมวันนั้นมีอยู่1 ขีดนะแล้วก็ผมเติมไป200เติมไป200มันขึ้นมาเป็น4 ขีด ประมาณ4 ขีด ผมขึ้นมาประมาณ4 ขีดนะครับ แล้วผมขับไปในกรุงเทพอะแถวสาทรพวกนี้นะครับ ผมขับไปแถวสาทร แล้วก็ขับไปขับกลับประมาณนี้นะครับมันก็ เหลือประมาณ2ขีดนะครับผมขับไปขับกลับความเร็วที่ใช้ก็ 80-90 นะครับได้ความประหยัดน้ำมันเนี่ยผมบอกเลยว่าสู้ท่อเดิมไม่ได้ แบบไม่ได้เลยอะ แต่ว่าก็ต้องเทียบว่าขับทางไกลด้วยนะครับ อุ้ยอะไรหล่นก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าขับทางไกลแล้วมันจะประหยัดกว่าเดิมไหม หรือว่าอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องประหยัดน่ะผมบอกตรงๆว่าผมรู้สึกว่ามัน สู้ท่อเดิมไม่ได้นะถึงจะแบบ ไม่ได้ขับไกลนะครับ ก็อุปสรรคในการเปลี่ยนท่อสำหรับผมเลยคือ กลัวตำรวจ อย่างเดียวเลยครับผมกลัวตำรวจผมขับไปกรุงเทพผมไม่เคยเจอนะ แต่ว่าก็กลัว แต่ว่าถ้าไปตอนเช้าๆคือเจอแน่นอน โหตรงนี้ฝนตกมากอะฝนตกเลยอะ ฝนตกอะ คือบรรยากาศ เอาจริงๆนะแบบนี้ต้องไปภูเขาแล้วมั้ง ใช่ไหม แต่ว่าไปไม่ยากครับ เงินไม่มีแค่นั้นเอง คือไม่มีเงินไปเที่ยว บรรยากาศแบบนี้ผมบอกเลยว่าโคตรน่าไปเที่ยว ดูน้ำ ถ้าเราลดแบบนี้เนี่ยเรายิ่งไม่ถูกกับน้ำเลยนะ คือไม่ถูกกับน้ำเลยจะบอกว่า สายพานแบบเราเนี่ยมันไม่ถูกกับน้ำเนาะ ถ้ามีน้ำแล้วมันไปไม่ได้อะดิ ถ้ามีน้ำแล้วมันไปไม่ได้เลยดิ ช่วงนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่21ละ อีกไม่นานผมก็จะได้เปิดเทอมที่มหาลัยละ เปิดมหาลัยก็ต้องไปปรับตัวปรับอะไรใหม่ ปรับตัวใหม่เดี๋ยวผมยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะอยู่ได้ไหมเนี่ยผมเข้าเรียนที่ม.กรุงเทพนะครับผมเรียน คณะ บริหารธุรกิจ สาขาการจัดการถ้าใครพบใครเจอก็ ทักได้นะครับถ้าใครยังจำผมได้หรือว่ายังมีการติดตามผมอยู่แบบนี้ ก็ทักได้นะครับถ้าทักก็จะดีมากเลย ดูดิรถติด รถติดครับรถติดครับ ฝนตกนะไม่รู้ว่ามัน น้ำจะเข้า กล้องไหมนะ คงไม่เข้าหรอก บรรยากาศผมบอกเลยว่าตอนกลางคืนบรรยากาศกรุงเทพสวยมากเลยนะ แต่ว่าความวุ่นวายนี่ก็ยกให้ที่หนึ่งเหมือนกัน ฟังเสียงท่อไปเพลินๆนะครับ เดี๋ยวอะไรที่ผมจะไม่ได้ใช้แล้วก็ อาจจะค่อยๆโละทิ้งนะครับเพราะว่า ผมก็จะดูก่อนว่าอยากขับมอไซค์เที่ยวไหมสำหรับผมคืออยากมากนะครับสำหรับมอไซค์เนี่ยแต่ว่าติดด้วยเรื่องแฟน ไม่ใช่ว่าแฟนไม่สู้นะแต่ว่าผมสงสารเขาเวลาแบบ ยังไงอะเวลาแบบเนี้ยฝนตกแบบเนี้ย ถ้าเขาชอบก็ว่าไปอย่างนะครับแบบ ฝนตกมันก็ฟินดีใช่ไหมล่ะแต่ว่าเวลาเขาง่วงหรือว่าเวลานี้แบบผมสงสารเขาถึงแบบผมจะติดกล่องหลังติดแหลก เพื่อให้เขานอนพิงได้แต่ว่าสำหรับเขาก็คงนอนไม่ได้เหมือนเดิม ผมก็ดูสถานการณ์ก่อนถ้ามันรู้สึกว่าไม่ได้ใช้หรอกผมก็อาจจะ ขายทิ้งนะครับทั้งกล่องทั้ง แหลกท้ายนะครับ แต่ช่วงนี้ก็อยู่ๆแบบนี้ไปก่อน เพราะว่ายังไม่ใช่ว่ายังไม่มีแผนเที่ยวยังไม่มีเงินเที่ยวครับ ขับมานี่ก็จะ10 นาทีแล้วมั้ง ใช่ไหมหรือว่า20แล้ว เดี๋ยวนี้ฝนตกอยู่นะผมต้องกลับไปบ้านแล้วไม่รู้ว่ามันจะตกวะเนี่ย เปียกแล้วนี่ทั้งกล้องทั้ง แต่ว่าบิดมันมือจริงนะสำหรับผมคือเปลี่ยนท่อแล้วมันบิดมันจริงๆอ่ะ มุมเดิมครับที่ รถติด แต่ก็ยังไม่ได้ติดเท่าในกรุงเทพนะจริงๆในกรุงเทพเส้นที่ผมไปมันก็ไม่ได้ติดแบบ มันไม่ได้ติดจนไปไม่ได้นะ เพราะว่าเส้นที่ผมไปคือเส้นบางบอน เส้นบางบอนมันอยู่แถวบ้านผมจริงๆมันอยู่ติดอยู่ มันติดฝนแค่ส่วนนั้นเอง ไม่ใช่ติดฝนสิ รถติดแค่ส่วนนั้นนะครับ คือมันไม่ได้ติดอะไรเยอะเลย ติดแค่ส่วนนั้นเข้าไปกรุงเทพ ก็มีช่วงติดนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ติดแบบจนไปไม่ได้ ไม่มี แต่ก็มอไซค์อะเนาะเรา แต่ถ้ารถยนต์คือแทบไปไม่ได้เลยนะ เวลารถติดอะ โอ้ย โดนหลุมนี้ประจำ ขับมากี่ครั้งก็ไม่จำ ก็ตอนนี้คลิปที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง1,000 ซับแล้วก็ อีก ไม่กี่ซับเอง เกือบเกือบ50ค่ะไม่ใช่เกือบเกือบสิ50กว่าซับนะครับก็จะถึง1,000 ซับแล้วก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้า1,000 ซับก็ฉลอง1,000 ซับจะให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ ว่าฉลอง1,000 ซับจะให้ทำอะไร เพราะว่า กว่าจะถึง1,000 ซับเนี่ยผมแบบ ทำแบบ โหดมากอะบอกตรง ทำนานมากอะคือผมจะเรียกว่าสายบุกเบิก ก็สายบุกเบิกนะสำหรับผมนะ ผมก็เรียกว่าบุกเบิกได้เหมือนกันนะเพราะว่า ถ้ารวมเอาจริงๆคือผมอยากทำ YouTube ตั้งแต่ ผมอยู่ม.ต้นอะ คือถ่ายอะไรไม่รู้เรื่องนะครับแต่ก่อนก็คือถ่ายคลิปแกล้งน้องถ่ายนั่นถ่ายนี่ คือถ่ายไปเรื่อยอะ อยากทำก็ทำแบบเนี้ย แล้วก็ลบคลิปทิ้งต่อมาก็ ถ่ายคลิปรถ ตอนนั้นก็วิวมีคลิปหนึ่งก็วิวดีเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ลบทิ้งเพราะว่าคิดว่า คงไม่ดังคงไม่ทำต่อแล้วแหละก็เลยไม่ดีกว่า เลยไม่ได้ทำต่อ และสุดท้ายก็ กลับมาทำอยู่ดี ผมรู้สึกว่าผมทำ YouTube แล้วไม่มีความสุขอะ มีความสุข ครับ โหแต่ทำไมมาทางนี้ฝนไม่มีเลยอะ แต่ท้องฟ้าแบบครึ้มอยู่นะแต่ว่าฝนไม่มีเลย ว่าจะทำแบบบิดมันๆให้ดูก็ ทำไม่ได้รถเยอะ ก็มาเล่าบอกแล้วกันว่ามาเล่า ว่าหลังจากเปลี่ยนท่อมาแล้วเป็นยังไงบ้างก็ จริงๆเปลี่ยนท่อมาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ความรู้สึกก็ เปลี่ยนท่ออะ บิดมันดี รอบไหลปลาย ครับกลางกับปลายนี่ผมว่าไหลเลย แต่ท่อเดิมพุ่ง ท่อเดิมก็ขับดีนะผมขับไปเที่ยวผมขับระยะทางไกลเนี่ยขับดีเหมือนกัน ท่อแต่งนี้ก็ขับดี แต่ว่าไกลๆนี่ยังไม่ได้ขับเพราะว่าไกลๆผมว่าเลือกใส่ท่อเดิมดีกว่า ถ้าไปไกลนะ เลี่ยงตำรวจด้วย แต่ถ้าขับไกลๆเนี่ยใส่ท่อแต่ง ไว้เถอะครับถ้าขับ ดีขับอะไรก็ แต่งไปเลย เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ 4 โมงกว่าเนี่ย 4 โมงครึ่ง โอ้ทางนี้ก็ฝนตกนี่ ตอนนั้นเรามายังถนนยังไม่เปียกเลยใช่ไหม แต่ทำไมตรงเมื่อกี้ฝนไม่ตกวะ ฝนตกบนทั่วฟ้าตัวนี้ใช่ไหม คือไม่มีกระจกแม่งลำบากจริง แต่ว่าแลกมาด้วยความเท่ แต่ต้องแลกมาด้วยความลำบาก รถช้าๆนี่ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้ารถวิ่งเร็วๆนี่ ลำบากขั้นสุด บิดมันฮะบิดมัน ฟังเสียงท่อไปก็ฟินนะ เวลาฟังเสียงท่อไปแม่งฟินดีอะ ก็ โอเคครับผมก็จะถึงบ้านแล้วดูท้องฟ้าดิ โคตรมืดโคตรครึ้ม ก็จะถึงบ้านแล้วครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม